วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คืออีกเจ็ดวันหลังจากวิดีโอนี้ลง จะเป็นวันที่เราจะทำสิ่งที่ควรทำมานานมากแล้ว คือทำสิ่งที่จะทำให้ประเทศของเราดีขึ้นจริงๆ น้ำที่สกปรกสกปรกไม่อาจล้างมือของเราให้สะอาดได้ฉันใด เราก็ไม่อาจเปลี่ยนประเทศของเราได้ด้วยการกระทำที่ไม่ดีทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการด่ากัน การเถียงกัน การว่าร้าย ทะเลาะกัน จับผิดซึ่งกันและกัน เพราะถ้าทำอย่างนี้แล้วประเทศจะดีขึ้น ก็คงดีขึ้นไปนานแล้ว เพราะเราได้ลองทำดูมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ก็ยังเปลี่ยนประเทศไม่ได้ ความคิดส่วนตัวของผมเชื่อว่า ความดีเท่านั้นที่จะทำให้ประเทศของเราดีขึ้น ความดีเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนประเทศได้ ไม่ใช่ความชั่วร้าย อีกเจ็ดวัน ชาวพุทธทั่วโลก และพระสงฆ์ทั่วโลกทุกนิกาย กำลังรวมตัวกันหนึ่งล้านคนในแอป Zoom วันที่ สามสิบเอ็ด มกรานี้ เพื่อสวดธรรมจักรและจุดประทีปบูชาพระสงฆ์ ยิ่งสวดมนต์พร้อมกันได้มากเท่าไหร่ ยิ่งมีพลังที่จะเปลี่ยนประเทศและโลกให้ดีมากขึ้น เหมือนกับทฤษฎี Butterfly Effect แค่ผีเสื้อกระพือปีก ยังอาจให้เกิดพายุในอีกซีกโลกหนึ่งได้ และพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาผู้ที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลแปลว่า เหตุแห่งความเจริญ จิตของชาวพุทธที่สวดธรรมจักรพร้อมๆกันหนึ่งล้านคน จะส่งผลให้มีพลังพลิกชีวิตคุณและประเทศได้ ชาวพุทธทุกท่านที่สนใจ กดลิงก์เพิ่มเพื่อนในไลน์ที่แนบมาให้ได้เลย ทุกคนจะได้เข้าร่วมแบบ High Technology ผ่านแอป Zoom ฟรี ใบหน้าของทุกท่านจะไปปรากฏแบบสดๆ Real Time จากหน้าจอ สำหรับชาวพุทธในประเทศไทย มีจำนวนจำกัด สนใจคลิกลิงก์ได้เลย